สวัสดีครับ โอมจากohmmu35854นะครับ ไม่เจอกันนาน โอเค วันนี้มีประเด็นให้กลับมาทำคลิปแล้ว ก็เนื่องด้วยผมได้คู่นี้มานะครับ Elite Sandal E-Road 2 ก็เนื่องด้วยเขา ไปแชร์ โพสต์จากคุณพี่นัท Running Notebook นะว่ามีการใช้งานอะไรยังไง ก็ถามว่าอยากให้เปลี่ยนอะไรบ้างอะไรเงี้ย ผมก็ดันทะลึ่งไป คอมเมนต์ คือจริงๆอยากได้ Zero Drop ครับ แต่อยากได้ วัสดุของรุ่น Challenge ปั่นรวมกันได้ไหมครับ เพจเขาก็ตอบมายิ้มแห่ๆแต่ว่ามาดูอีกทีว่า ตอนนั้นผมมีแค่รุ่น1นี่หว่า ยังไม่ได้มีรุ่น2มึงไปตอบอะไรเขาได้ว่ามันดีขึ้นหรือมันแย่ลงอะไรเงี้ย ก็เลยแบบเล็งไว้นานแล้วแหละ แต่ไม่ได้เลิกซื้อสักที โอเค จัดมาแล้วครับ ก็ใช้เดินมาประมาณอาทิตย์หนึ่ง ใส่วิ่งได้ประมาณ 2-3 ครั้ง ก็เดี๋ยววันนี้วิ่งอีกสักรอบหนึ่ง แล้วเดี๋ยวมาคุยกันตอนจบแล้วกัน ก็เดี๋ยวขออนุญาตให้ข้าวแมวก่อน คนรอ เป็นหนึ่งท่านนะฮะ
ก็ mission ของผมวันนี้นะครับก็คือ ไป ตลาดดอนพรมนะครับ ก็ช่วงนี้มาอยู่บ้านแฟนที่บางบัวทองนะ รูทง่ายๆที่คิดออกก็คือ วิ่งไปตลาดซื้อปาท่องโก๋แล้วก็ วิ่งกลับเดินกลับอะไรก็แล้วแต่ ก็จะได้ประมาณ 9.5 กิโลประมาณนั้นมั้ง แหละก็เป็นรูท ช่วงนี้ <laughs> โอเคไปตลาดดอนพรมกัน โอเคเรียบร้อย มาแค่นี้แหละ จากบ้าน 4.3 เอ้ยประมาณ 4.2 นิดๆก็ไม่รู้ทำไมคุณแฟนต้องกินร้านนี้ด้วยร้านอื่นไม่เอา ซาลาเปา คุณป้าแถมมาก็ไม่เอา เอาแค่ปาท่องโก๋และต้องร้านนี้ด้วยร้านอื่นไม่ปลื้มไม่ happy ครับ โอเคกลับบ้านได้
ครับอ่ะกลับมาบ้านแล้ว สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปของ แตะ Elite E-Road V2 นะครับก็คือ พื้นอ่ะหนาขึ้นประมาณ น่าจะ2มิลได้มั้ง มันให้ผลต่างเยอะเหมือนกันนะเพราะว่าผมรู้สึกได้เลยว่า หรือไม่รู้ว่าเขาจูนมาอีกแบบหนึ่งหรือเปล่าผมรู้สึกว่าคู่นี้มันแน่นขึ้น เวลาเหยียบบนพื้นอ่ะมันแน่น มันไม่ได้แบบ นุ่มๆโป่งๆมีความยุบนิดนึงเหมือน V1 อ่ะ อันนี้ V1 เนาะ ก็ เห็นประวะว่ามันหนาขึ้นนิดนึง แต่ว่าด้วยความโปร่งอะไรบางอย่างอ่ะผมรู้สึกว่ามันโปร่งมันยุบตัวได้เยอะกว่าอันนี้มันจะแน่นแน่น แน่นสู้มือกว่านิดนึง ก็ด้วยสายอะไรก็ใกล้เคียงเดิมเนาะ อ๋อมีอีกอย่างที่เปลี่ยนก็คือลัก พื้น ดอกยางใต้พื้นเนาะผมรู้สึกว่าเขากรีดมาให้ลึกขึ้น ก็น่าจะใช้งานได้นานขึ้นมั้ง แล้วก็ดูด้วยความแน่นด้วยความไหลอาจจะถลายได้น้อยน้อยกว่าเดิม ผมก็ต้องยอมใจคุณพี่ๆใน ไม่แน่ใจผมไปเจอรูปมาในกลุ่มหรือว่าคุณในเพจแบรนด์เขา โพสต์ไว้นะครับว่าใช้งานแบบ 2,000 กิโลเมตรจน เป็น 2,000 กว่ากิโลเมตรจนพื้นมันทะลุแล้วอะถึงค่อยเลิกอะ ผมรู้สึกว่าเนี่ยชีวิตผมไม่มีดอกยางนี้ผมก็จะเลิกใช้แล้วอะนี่คือ ตอนแรกมันเรียบไปแล้วนะผมกรีดมันเพิ่ม ไปกรีดเองให้มันแบบพอมีดอกยางบ้างเพราะว่า ผมจะมีปัญหาที่ว่า ก่อนหน้านี้ที่ผมวิ่งในเมืองนะแล้วผมมีปัญหาพวกหินขัดอะพวกคล้ายๆพื้นบน สถานี MRT สถานี BTS อะไรเงี้ยที่พื้นมันจะมันๆลื่นๆอ่ะอันนั้นอ่ะผมจะมีปัญหาว่าเคยวิ่งไถลมา ไอตอนมีดอกอะไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าพอตอนพื้นที่แบบเริ่มจะไม่มีแล้วอ่ะ มันจะผมเคยล้มเอ้ยไม่ใช่ล้มแค่ไถลยังไม่ถึงขนาดล้มอ่ะแล้วก็เคยจะตกรถเมล์ทีหนึ่งไอ้พื้นที่เป็นแบบเป็นพื้นอลูมิเนียม พื้นแบบโลหะข้างล่างอ่ะเหมือนพอเหยียบจะลงรถเมล์ปุ๊บมันพลึดดีนะหัวไม่ฟาด เนี่ยผมก็มี challenge นะ เนี่ย ดอกมันเริ่มจะไม่เหลือแล้วอ่ะ ผมก็เลยไม่ค่อยได้ใช้งานมันก็คือใส่เดินใส่อะไรใช้เดินอย่างเดียวแต่ว่า ออกไปวิ่งเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้แหละเพราะว่ากลัวไถลนี่แหละสำหรับอันนี้ก็ดีนะผมรู้สึกว่าเป็นอีก feel หนึ่งที่ดีเพราะว่า พอมันแน่นขึ้นอ่ะ หลังๆอ่ะพอใส่รองเท้าที่นุ่มเกินไปแล้วมันแบบ ผมรู้สึกว่า กลายเป็นว่าตอนเย็นๆอะไรเงี้ยด้วยความเด้งของมันมั้ง มันปวดเท้ากว่ารองเท้าที่แบบแน่นๆแบบนี้นะ ก็รู้สึกว่ากลายเป็นว่าต้องหาจุดสมดุลละมั้งว่าแบบ นุ่มเกินไปก็ไม่ใช่ว่าดีอ่ะมันอาจจะดีในระยะแบบ5โล10โลแรกอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าถ้าเราแบบไปไกลๆมากๆจริงๆอ่ะค่อนข้างเสียแรงนะปวดเท้านะถ้าแบบมันนุ่มเกิน ก็อาจจะต้องสลับใช้แล้วก็ดูความเหมาะสมมันอีกทีนึงแต่ผมรู้สึกว่าคู่เนี้ย มันไม่ได้แบบ ยุบหนัก เหมือน V1 ที่แบบดูโป่งๆแล้วมันยุบได้เยอะกว่าแน่นๆแบบนี้ก็ดีเหมือนกันไม่ดูไม่ค่อยเปลืองแรงดีแต่ผมก็ <laughs> อยากขอ ถ้าทำได้นะครับ อยากได้วัสดุแบบนี้อยากได้แบบ challenge อะ แต่ว่าเป็น zero drop ได้ไหมอะ รู้สึกแบบชอบความ เด้งดึงสู้มือนิดนึงอะ เพียงแต่ว่า อันนี้มัน challenge มัน drop 5นะมันก็วิ่งง่ายกว่าก็จริงแต่ว่า อยากได้เป็น zero drop อะ อยากได้วัสดุนี้แต่เป็น zero drop อะหรือจริงๆมันก็คือเอาวัสดุเดียวกันหมดนะวะ มึงมโนไปเองหรือเปล่าว่ามันคนละอัน <laughs> มีข้อควรระวัง หน่อยนึงก็คือ อยากให้ ไปตามคุณหมอปุ้มครับนิชาแอลมอร์แกนนะฮะก็เขาเป็นคุณหมอท่านหนึ่งที่เป็นแชมป์ CM สักปี2ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับผมก็ไปตามเขาอยู่แล้วเขาจะใช้เนี่ยแหละแต่ Elite สลับในวันซ้อมอะฮะอาทิตย์หนึ่งสมมุติถ้าซ้อม7วันเขาจะอาจจะมีวันหนึ่งหรือ2วันที่สลับมาใช้คู่นี้ เพื่อบริหารแบบว่ากล้ามเนื้อเล็กๆในเท้าอะไรเงี้ย ซึ่งบางทีแบบวันแรกๆที่มาใช้งานอ่ะก็อย่าเพิ่งใช้มันแบบฉันจะเปลี่ยนร่างเป็นมนุษย์ รองเท้าแตะเลยแล้วฉันจะไม่ใช้รองเท้าอื่นๆอีกแล้วอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องขนาดนั้นนะครับก็สลับใช้ อาทิตย์หนึ่งใช้วันหนึ่ง หรือว่า ช่วง warm down cool down หรือว่าช่วงพักกิจกรรมอื่นอะไรเงี้ยก็เอามาใช้คุณแค่อันนี้ก็เป็นแบบ เป็นวิธีฝึกอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยครับ ครับผม ก็เชียร์นะ ถ้าชอบเบาๆโปร่งๆก็ ลงได้อีกนิดหน่อยก็ไป E-Road เวอร์ชัน1ได้แต่ส่วนตัวผมชอบแน่นๆเป็นแบบเวอร์ชัน2มากกว่า ครับผม ก็จนกว่าจะพบกันใหม่ ครับ ก็ฝาก E-Road Elite Sandal E-Road เวอร์ชัน2ไว้ในอ้อมใจด้วยซื้อมาใช้เองไม่ได้มีสปอนนะ ก็เชียร์ให้ใช้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ